สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องไรติ๊ดเพลินพุงก็มีเมนูอาหารอีสานมาฝากนะคะ ก็คือแกง ปลาใส่ บวบแล้วก็ใส่บวบแล้วก็น้ำเต้านะคะ พอดีมี FC อะค่ะ เอาน้ำเต้าแล้วก็บวบมาฝาก ก็เลยทำอะไรกินเนี่ยเนาะจะนึ่งจะอะไร พอดีมีเด็กบ่นอยากกินแกงแบบ อีสานอีสานนะคะ แกงแบบพื้นบ้านให้กิน ก็เลยแล้วมีหัวปลา ตอนแรกว่าจะเนี่ยค่ะ หัวปลาโจก ตอนแรกว่าจะทำต้มยำอะค่ะ แต่พอดีมี FC เอาน้ำเต้าแล้วเอาบวบมาฝาก ก็เลยเปลี่ยน เมนูเป็น จากต้มยำมาเป็น แกงบวบ แกงน้ำเต้านะคะ วัตถุดิบก็มีนะคะ ปลาหัวปลา เด็กชอบกินหัวปลาค่ะ ก็เลยหัวปลาก็หัวปลาแต่มีเนื้ออยู่หน่อยๆนึง หัวปลา แล้วก็น้ำเต้าอะค่ะ น้ำเต้าลูกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลูกจะใหญ่มากเลยนะคะ แต่พอดีมี FC มาฝาก เดี๋ยวนี้เอาไว้นึ่งกินกับน้ำพริก หรือลวกกับน้ำพริก แล้วก็มีบวบค่ะ หั่น เราก็ล้างแล้วก็หั่นให้เรียบร้อยนะคะ ล้างแล้วหั่นให้เรียบร้อย แล้วก็มีพริกขี้หนูค่ะ บบๆพอแหลก แล้วก็ตะไคร้บบๆค่ะ ถ้วยประมาณ3หัวนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็หอมแดงถ้วยเล็ก แล้วก็ใบแมงลัก นี่ใบแมงลักจากหน้าบ้านค่ะ อันนี้เอาใส่ตอนท้าย ไว้ปรุงรสตอนท้าย นี่ผักสวนครัวหน้าบ้านนะคะ มีพริกตะไคร้ สวนครัวหน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปแกงนะ ง่ายๆ อันนี้มันง่ายๆ ไม่ต้องโขลกเครื่องมากอะค่ะ ก็แค่มี ตะไคร้ มีพริก มีหอมแดง มีน้ำปลาร้า แล้วก็มีแมงลักนิดนึง เดี๋ยวเราเอาไป แกงลงหม้อกันนะคะ อันดับแรกอะค่ะ เราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อน พริก แล้วก็ใส่ ตะไคร้หอมแดง พริกนี่ต้องใส่หลังน้ำปลาร้านะคะ ถ้าเราใส่ก่อนน้ำปลาร้าหรือใส่ก่อนที่เราปรุงรสนะคะ มันจะฉุน มันจะทำให้เรา จามได้อะค่ะ โอเค เดี๋ยวไปแกง ค่ะ เราต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราเอา น้ำปลาร้า นี่น้ำปลาร้าต้องเป็นน้ำปลาร้าที่ยังไม่ได้ต้มสุกนะคะ มันจะหอมอร่อย ถ้าเราทำแกงอะค่ะ เราเอาน้ำปลาร้าที่ยังไม่ต้มสุก ถ้าเกิดเป็นประเภทยำเป็นประเภทอันนั้นนะคะ เราถึงจะค่อย ใส่น้ำปลาร้าต้มสุก อันนี้ต้องเป็นแกงค่ะ ต้องเป็นปลาร้าดิบ ที่ เป็นน้ำแกงปลาสลิดนะคะ มันจะหอม อร่อยกว่ากัน เดี๋ยวเราลงไปต้มให้มัน ละลายก่อนนะคะ ถ้าเป็นปลาร้าที่มันได้เครื่องแล้วค่ะ มันโดนน้ำร้อนเดี๋ยวมันก็ละลายอะค่ะ นี่ค่ะเนื้อมันก็จะละลายแล้วก็ละลายออกจากก้างมัน มันจะเข้มข้นกว่าเดิมนะคะถ้าเราใส่น้ำเนื้อมันด้วย ตะไคร้ลงไปเลยนะคะ พริกลงไปเลย แล้วก็หอมแดง มันจะได้เข้าเครื่อง เดี๋ยวให้เครื่องพวกนี้มันออกแป๊บนึงแล้วเราค่อยใส่หัวปลาอย่าลืมนะเราทำกับข้าวค่ะพวกจะต้มจะแกงพวกนี้น้ำต้องเดือดแล้วค่ะเราถึงจะใส่หัวปลาลงไป ถ้าปลาร้าที่มันนานๆปี2ปีอะค่ะมันจะก้างมันก็จะยุ่ยเปื่อยเลยนะคะ ก็จะเหมือนกับปลาเค็มทางใต้ เราได้ ค่ะเมื่อเราใส่เครื่องลงไปแล้วก็น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ ใส่หัวปลา แล้วก็ฝาปิดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้หัวปลาสุกก่อนแล้วเราค่อยใส่บวบแล้วก็น้ำเต้าลงไปเพราะบวบกับน้ำเต้าเขาจะสุกเร็วอะค่ะ ค่ะเมื่อเรา ต้ม หัวปลา เอาฝาหม้อปิดหม้อไว้นะคะแล้วก็โอเคสักพักหนึ่งประมาณ5นาทีมันก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ เอาผักที่เราเตรียมไว้อะค่ะใส่ลงไป อันนี้มันก็จะเดี๋ยวเยอะค่ะน้ำพอท่วมปลานะคะเราใส่ผักลงไปน้ำผักมันก็จะออกละลายพอดีอะค่ะ มันก็จะน้ำเดี๋ยวน้ำผักออกอีกก็โอ้โหละลายพอดีเลยค่ะ ผักลงน้ำนิดนึง เดี๋ยวเราก็ปิดหม้อไว้อีก อันที่ไอ้พริกตะไคร้หอมแดงนี่จะบบแล้วก็ลงหม้อก็ได้หรือเราจะโขลกรวมกันแล้วเราค่อยใส่ก็ได้นะคะเอาตามที่ถนัดนะคะอันนี้ไม่ว่ากัน บางคนก็ชอบโขลกบางคนก็จะชอบแค่บบลงหม้อ ถ้าโขลกนี่มันก็จะแบบว่าละเอียด นิดนึงเดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งรอ ค่ะตั้งไฟไว้ ที่10 นาทีผักเราก็สุกแล้วนะคะ ผักสุกละอันนี้มันจะสุกเร็วหน่อย ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบว่าแค่สุกอะค่ะ ก็ได้นะตั้งแต่ประมาณ 7-8 นาทีแล้วนะคะอันนี้เราชอบสุกมากหน่อยเราก็ประมาณ10 นาทีทีนี้เราก็มาปรุง รสด้วยแมงมาเรียกอะไรนะมาใส่แมงลักลงไปผักสวนครัวปลอดสารพิษหน้าบ้าน แมงลักลงไปแล้วมันก็จะหอมแมงลัก ใส่แมงลักลงไปแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ถ้าเราเพื่อนๆอันเนี้ย ถ้าเพื่อนๆชอบเค็มมากก็ใส่ปลาร้าเยอะหน่อยเพิ่มน้ำปลาได้แล้วก็ ถ้าเกิดชอบแบบนัวๆชูรสก็ใส่ ชูรสหน่อยผงชูรสหน่อยก็ได้อะค่ะสักครึ่งช้อนโต๊ะแต่อันเนี้ยชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยแต่อันนี้ช่องนี้ไร้ชูรสนะคะปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะน่าทานไหมคะเดี๋ยวทานเผื่อนะคะ อาหารเช้าของมื้อนี้ แกง ปลาโจกหัวปลาโจกอะค่ะใส่ น้ำเต้าแล้วก็บวบแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เรา ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กด ให้กำลังใจช่องไรติ๊ดเพลินพุงด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวทานข้าวเผื่อนะคะสวัสดีค่ะ